ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ที่สนใจเปิดบัญชีนะคะ การลงทุนกับ INNOVESTX นะคะ ซึ่ง INNOVESTX เนี่ยชื่อเต็มก็คือบริษัทหลักทรัพย์ INNOVESTX จำกัดนะคะ เป็นบริษัทในเครือธนาคารไทยพาณิชย์นั่นเองนะคะ ซึ่งการให้บริการของ INNOVESTX นะคะ ก็จะมีการให้บริการทั้งการลงทุนในหุ้นไทยนะคะ ซึ่งสามารถเลือกลงทุนในบริษัทชั้นนำของไทย ที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ได้ ทั้งตลาดเซ็ตและตลาด MAI นะคะ รวมถึงนะคะสามารถเลือกลงทุนในหุ้นต่างประเทศหรือ ETF ต่างประเทศได้นะคะ โดยสามารถเป็นเจ้าของ บริษัทชั้นนำระดับโลกกว่านะคะ 10,000 บริษัท มากกว่า 23 ประเทศ 31 ตลาดทั่วโลก ทั้งสหรัฐฮ่องกงนะคะ โซนยุโรป เอเชีย แคนาดา นะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Amazon Google Microsoft Nvidia นะคะ หรือแม้กระทั่งในฝั่งของ ฝั่งเอเชียก็สามารถเลือกลงทุนได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในจีนนะคะ ญี่ปุ่นนะคะ ฮ่องกงเป็นต้นนะคะ หรือลงทุนในกองทุนรวม ก็สามารถเลือกลงทุนในกองทุนรวมได้ครบทุกกองทุนเลยค่ะ มีให้เลือกมากกว่า 2,000 กองทุนนะคะ ใน 21 บลจ. เพื่อให้เงินของท่านงอกเงยนะคะ เลือกลงทุนเพื่อประโยชน์ภาษีนะคะ สามารถเลือกลงทุนในกองทุนรวม RMF กองทุนรวมไทย ESG นะคะ เพื่อลดหย่อนภาษีให้กับท่านได้นะ ซึ่งสามารถเลือกได้หลากหลายนะคะ ทั้งกองทุนเป็นแบบผสมและกองทุนตราสารหนี้นะ นอกจากนี้ยังสามารถเลือกลงทุนในกองทุนรวมต่างประเทศได้ ลงทุนโดยตรงกับ บลจ.ชั้นนำทั่วโลกนะคะ โดยการมีการกระจายความเสี่ยงเพื่อเพิ่มโอกาสรับผลตอบแทนจากการลงทุนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น JP Morgan นะคะ BlackRock นะคะ Robeco นะคะ เป็นต้นนั่นเอง หรือจะเลือกลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลก็ได้นะคะ ท่านสนใจเปิดบัญชีนะคะ สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะคะ INNOVESTX ได้นะคะ รองรับทั้งระบบ iOS แล้วก็ระบบ Android ค่ะ เมื่อดาวน์โหลดบัญชีตัวแอปพลิเคชันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งหนึ่งที่ต้องเตรียมเลยก็คือ ธนาคารนะคะ บัญชีธนาคารไว้สำหรับหักเงินนะคะในการซื้อนะคะ หรือแม้กระทั่งรอรับเงินในการที่เราบอกขายนะคะ ก็คือถ้าดีที่สุดเลยคือธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ ถ้าท่านมีอยู่แล้วยิ่งสะดวกเลยนะคะ แนะนำให้เลือกนะคะ ติดตั้งแอปพลิเคชันใน อุปกรณ์ที่มีแอปธนาคารโดยตรง เพราะว่า จะมีเรื่องของการยืนยันตัวตนนะคะ แล้วก็ เขาจะ connect นะคะ ตัวระบบซิงก์กันได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าเกิดไม่มีนะคะ ก็สามารถที่จะเลือกธนาคารอื่นได้นะคะ ถ้ารองรับตอนนี้ก็จะเป็นกสิกรนะคะ มีกสิกร มีกรุงไทยนะคะ แต่ว่าขั้นตอนการยืนยันก็อาจจะเพิ่มเข้ามานะคะ มากขึ้นนั่นเองนะ มาดูหน้าในเรื่องของการ ลงทะเบียนนะคะ ในหน้าแรกเนี่ยพอเข้ามาแล้วอะค่ะ ให้เลือกเปิดบัญชีหรือลงทะเบียนใหม่ นะคะ หลังจากนั้นเนี่ย กรอกเลขบัตรประชาชนของท่านนะคะ กดเปิดบัญชีในขั้นตอนที่3นะ หลังจากนั้นเนี่ยจะมีการยืนยันตัวตนโดยการส่ง OTP ไปที่หมายเลขโทรศัพท์ของท่านนะคะ กรอก OTP เรียบร้อยแล้วกดยินยอมนะคะ หน้าตาของแต่ละท่านจะเจอข้อมูลข้อความอาจจะไม่เหมือนกับที่ แอดนำมานะคะ แต่ว่าจาก ถ้ามีเพิ่มก็ทำตามขั้นตอนไป บางคนอาจจะได้ทำแบบประเมินความเสี่ยงก่อนนะคะ หรือว่า มีขั้นตอนอื่นเพิ่มมา ถ้าเกิดติดข้อสงสัยตรงไหนก็ทักแอดมานะคะ จะได้ให้คำแนะนำเพิ่มเติมนะคะ หลังจากนั้นตกลงและยอมรับนะคะนะเขาก็จะถามในเรื่องของการยินยอมในการส่งข้อมูลตามบัตรประชาชนตามหลัก PDPA นะคะ หลังจากนั้นค่ะ ก็จะถึงขั้นตอนเปิดบัญชีลงทุน ตรงนี้สำคัญเลยนะคะ ตรงผู้ดูแลการลงทุน INNOVESTX นะคะ ให้ใส่นะคะ ชื่อของแอดมินเองนะคะ IFA กชพร คะสุวรรณนะคะ เป็นผู้ได้รับใบอนุญาตนะคะ จากทาง สำนักงานคณะกรรมการนะคะ กำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์นะคะ ท่านสามารถนำเลขนะคะ ไลเซนส์ไปตรวจสอบได้ที่เว็บไซต์ของสำนักงานกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.นั่นเองค่ะ เมื่อเราลง เปิดบัญชีอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาถึงขั้นตอนยืนยันตัวตน ตรงนี้ก็จะมีเรื่องของการต้องสแกนใบหน้านะคะ เมื่อเสร็จแล้วอะค่ะ จะมีเอกสารนะคะ ที่ต้องยืนยันตัวตนส่งกลับไปยัง ตัวบริษัทนะคะ ท่านใดที่เปิดบัญชีด้วยตนเองนะคะ ให้ทักแอดมานะคะ ซึ่งแอดจะมีเอกสารส่งกลับให้ท่าน2ฉบับ และให้ท่านเนี่ยนำส่งนะคะ บริษัทผ่านอีเมลของท่านเองนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ก็การลงทุนมีความเสี่ยงค่ะ ก่อนตัดสินใจการลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจ เนื่องจากว่าช่วงนี้ตลาดผันผวนนะคะ ก่อนที่จะเลือกลงทุนอะไรก็ศึกษาก่อนว่า หุ้นตัวนั้นเป็นอย่างไรนะคะ ตอนนี้มีปัจจัยอะไรที่น่าสนใจนะคะ แล้วก็มีโอกาสเติบโตดีหรือไม่ หรือกองทุนรวมที่เรากำลังสนใจเนี่ย มีโอกาสที่จะเติบโตได้ดีไหมนะคะ ความผันผวนเป็นอย่างไรนะคะ หากสนใจตัวใดเป็นพิเศษอยากให้อาจหาข้อมูลเพิ่มให้ก็สามารถทัก แชทมาได้นะคะ เราก็จะได้พูดคุยกันค่ะนะคะ หากต้องการติดต่อนะคะ ก็สามารถติดต่อ แอดได้นะคะ ตอนนี้ทำหน้าที่เป็นที่ปรึกษาการเงินส่วนบุคคลนะคะ สามารถนัดหมายเพื่อขอรับคำปรึกษาได้นะคะ ดูแลทั้งในเรื่องของที่ปรึกษาการลงทุนนะคะ แล้วก็ที่ปรึกษาทางด้านการประกันชีวิตด้วยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ